สายหน้านะครับ shock lead ฟลูโรคาร์บอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องตัวนี้เลยเจ้าซีกัวนะครับมาในแพ็กเกจแบบ eco นะครับเล็กๆเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากซื้อเยอะนะครับม้วนเล็กๆเนี่ยยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยใช้ได้แล้วตัวนี้เป็นสายนะครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย Make in Japan ตัวนี้เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีความเหนียวกว่านะครับพวกสายที่เป็นไนลอนนะครับตัวนี้ทนฟันปลาได้ดีไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลากระสูบนะครับปลาชะโดใช้ได้หมดเลยตัวสายนะครับมีไซส์ให้เลือกเยอะตั้งแต่สิบสี่ปอนด์สิบหกปอนด์นะครับยี่สิบปอนด์พวกนี้นะจะให้มายี่สิบเมตรให้มาเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็มียี่สิบห้าปอนด์นะครับสามสิบปอนด์และก็สี่สิบปอนด์ตัวนี้นะจะให้มาสิบห้าเมตรนะครับตัวสายเนี่ยเรียกได้ว่ามีความนุ่มนะครับมัดง่ายเหมาะกับการเป็นสายหน้าที่สำคัญแพ็คเล็กนะครับพกพาง่ายเพียงพอต่อการใช้งานราคาไม่แพงครับม้วนหนึ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองสนใจจัดได้นะครับในตะกร้า TikTok เลยกับสายหน้านะครับซีกัว FLUORO SHOCK LEADER นะครับม้วนเล็ก eco eco แบบนี้นะรีบจัดในตะกร้าเลยครับขอบคุณครับ